สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะครับ วันนี้พบกันนะครับในชั่วโมงคณิตศาสตร์นะครับ สำหรับชั่วโมงคณิตศาสตร์วันนี้นะครับ คุณครูจะมาอธิบายนะครับใบงานที่แจกให้เด็กๆไปนะครับ เมื่อ สอง ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ก็ได้นะครับ อธิบายใบงานที่หนึ่งไปแล้ว วันนี้คุณครูจะอธิบายใบงานที่เหลือของวิชาคณิตศาสตร์ทั้งหมดเลยนะครับ เหลือใบงานที่ สอง สาม สี่ และห้านะครับ เด็กๆเตรียมใบงานเล่มนี้ขึ้นมานะครับ เตรียมดินสอยางลบให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเปิด ไปใบงานที่สอง นะครับ ใบงานที่สองใบงานนี้ ใบงานที่สองนี้จะมีอยู่ทั้งหมด สิบสาม ข้อ สิบสาม ข้อ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้ดู ก่อนข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองนี้นะครับ เป็นการคูณจำนวน มากกว่าหนึ่งหลักกับจำนวนสองหลักนะครับ อ่าดู แบบนี้คุณครูเคยให้ทำในแบบฝึกหัดไปแล้วนะครับ ไม่รู้เด็กๆยังจำได้หรือเปล่านะครับ ข้อที่หนึ่งโจทย์บอกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสามคูณยี่สิบ วิธีทำ หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อย ตรงนี้เขียนโจทย์ผิดนะครับ เด็กๆแก้แก้ใบงานตรงนี้หน่อยนะครับ โจทย์มันคือ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม แต่ตรงนี้ นะครับเขาพิมพ์ผิด พิมพ์ผิดเป็น หนึ่งร้อยสามสิบสอง เพราะงั้นเด็กๆแก้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะครับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คูณ ยี่สิบ เท่ากับ นะครับ เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คูณ เรากระจาย ยี่สิบ ออก ยี่สิบ เท่ากับ สอง คูณ สิบ เท่ากับ สอง คูณ สิบ เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คูณ ยี่สิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คูณ สอง คูณ สิบ หลังจากนั้นนะระดับต่อไป เด็กๆเอา สอง คูณกับ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม สองคูณหนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะครับ สองคูณสาม เท่ากับหก สอง สอง เป็น สี่ สอง หนึ่ง เป็น สอง สอง หนึ่ง เป็น สอง ได้ สองร้อยสี่สิบหก สองร้อยสี่สิบหก ที่เหลือเออก็เอามาคูณกับ สิบ ที่ยังไม่ได้คูณ นะ นะครับ เวลามาคูณกับ สิบ เด็กๆเอา ศูนย์ ตรงนี้มาเติมนี่เลย หลักหน่วย เสร็จแล้วเอา หนึ่ง ไปคูณ หนึ่งคูณหก ได้ หก หนึ่งคูณสี่ ได้ สี่ หนึ่งคูณสอง ได้ สอง เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ได้เท่ากับ สองพันสี่ร้อยหกสิบ นะครับ จำได้ไหมครับ คุณครูเคยให้ทำในแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ไปแล้วหนึ่งรอบ นะครับ แล้วก็ตอบเป็นเลขไทย อ่ะ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่สอง สองร้อยสามสิบสี่คูณสี่สิบ เท่ากับเด็กๆก็เขียนสองร้อยสามสิบสี่หลังจากนั้นเด็กๆก็ กระจายสี่สิบ สี่สิบเท่ากับสี่คูณกับสิบเพราะฉะนั้นสองร้อยสามสิบสี่เท่ากับ สองร้อยสามสิบสี่คูณสี่สิบเท่ากับสองร้อยสามสิบสี่คูณสี่แล้วก็คูณสิบ ลำดับต่อไปเด็กๆก็เอาสี่คูณกับสองร้อย สามสิบสี่ สี่ สี่ สิบหก ใส่หกทดหนึ่ง ต่อไปสี่คูณสาม สี่ สามสิบสองบวกตัวทดอีกหนึ่งเป็นสิบสามใส่สามทดหนึ่ง ต่อไปสี่คูณสอง สี่ สองเป็นแปดบวกอีกหนึ่งเป็นเก้าเท่ากับเก้าร้อยสามสิบหกแล้วเอาเก้าร้อยสามสิบหกมาคูณกับสิบ นะครับเวลาคูณกับสิบ เอาศูนย์ของสิบเนี่ยมาเติมไว้หลักหน่วยเลย หลังจากนั้นเด็กๆก็เอาหนึ่งไปคูณเก้าร้อยสามสิบหก หนึ่งคูณจำนวนใดก็ได้เท่ากับจำนวนนั้นจำนวนนั้นนะครับหนึ่งคูณหกได้หก หนึ่งคูณสามได้สาม หนึ่งคูณเก้าได้เก้า นี่นะครับ และแล้วเด็กๆก็ตอบเป็นตัวเลขไทย นะครับ ตัวใบงานนะครับเด็กๆต้องตั้งใจทำนะครับทุกวิชาเลยเพราะว่าแต่ละวิชาจะนำใบงานที่เด็กๆทำเนี่ยไปประเมินเพื่อให้คะแนนเด็กๆนะครับ อ่า และทีนี้เหลือ ข้อสาม สี่ ห้า หกเด็กๆทำเองนะครับอ่ะต่อมามาดูอีก ข้อที่เหลืออีกข้อเจ็ดถึงสิบสาม เจ็ดถึงสิบสามทีนี้ไม่ต้องทำแบบวิธีแรกแล้วเจ็ดถึงสิบสามทำยังไงเดี๋ยวมาดูกัน เด็กๆดูข้อที่เจ็ดนะครับ ข้อที่เจ็ด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ดคูณห้าร้อย คุณครูก็เคยให้ทำในแบบแบบฝึกหัดแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ไปแล้วนะครับวิธีการก็คือ เด็กเอาศูนย์จากห้า ห้ามีศูนย์กี่ตัวครับไอ้ห้าร้อยมีศูนย์กี่ตัวห้าร้อยมีศูนย์สองตัวเด็กๆเอาศูนย์มาเขียนไว้สองตัวหลักหน่วยกับหลักสิบ ศูนย์แล้วก็ศูนย์ หลังจากนั้นเด็กๆก็เอาห้า ไปคูณกับหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด ห้า เจ็ด สามสิบห้า ใส่ห้าทด สาม นะครับ ห้าคูณห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้าบวกอีกสามเป็นยี่สิบแปดใส่แปดทดสอง ต่อไปห้าคูณสอง ห้า สองเป็นสิบ สิบบวกอีกสองก็เป็นสิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง ห้าคูณหนึ่งเท่ากับห้าบวกตัวทดอีกหนึ่งก็เท่ากับหก นะครับใส่ลูกน้ำเพราะฉะนั้นข้อนี้ได้แล้วครับ หกแสนสองหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับมาดูอีกหนึ่งข้อข้อที่แปด แปดร้อยคูณ สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก เด็กๆเห็นแปดร้อยไหมครับแปดร้อยมีศูนย์สองตัวเอาศูนย์ของแปดร้อยมาใส่ไว้ตรงนี้ ที่เหลือก็เอาแปดคูณกับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก แปด หก สี่สิบแปดใส่แปดทดสี่ ใส่แปดทดสี่นะครับ แปด ห้า สี่สิบ บวกอีกสี่เป็นสี่สิบสี่ใส่สี่ทดสี่ นะครับ แปดคูณสี่ แปด สี่ สามสิบสอง สามสิบสอง บวกอีกสี่เป็นสามสิบหก ใส่หกทดสาม นะครับ แปด สอง สิบหก สิบหก บวกอีกสามเท่ากับสิบเก้า ข้อนี้ได้คำตอบแล้วครับ หนึ่งล้านเก้าแสนหกหมื่นสี่พันแปดร้อย นะครับ อันนี้คือใบงานที่สอง นะครับ ใบงานที่สองเด็กๆทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งให้ครูโจ้วันนี้เลยนะครับ นะส่วนใบงานที่เหลือเดี๋ยวมาดูกันใบงานที่สาม สี่และห้าเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายแล้วเด็กๆไปทำนะครับเด็กๆจะทำส่งคุณครูวันนี้เลยก็ได้หรือ ส่งอย่างช้าวันจันทร์นะครับส่งอย่างช้าวันจันทร์เดี๋ยวเด็กๆมาดูตัวอย่าง ทีละใบงานกัน ใบงานที่สามดูนะครับ การคูณจำนวนสองหลักกับจำนวนสามหลัก นะครับดูข้อที่หนึ่งข้อนี้จะยกตัวอย่างให้ดู หนึ่งข้อนะครับใบงานที่สามยกตัวอย่างให้ดูหนึ่งข้อ สองร้อยสามสิบสองคูณยี่สิบสาม เอาจำนวนที่มากกว่าตั้งก็คือเอาจำนวนสามหลักตั้ง เอาจำนวนสามหลักตั้งก็คือเอาสองร้อย นะครับสามสิบสองตั้งคูณด้วยยี่สิบสามนะครับ อันดับแรกเอาสาม หลักหน่วยคูณก่อนสามคูณสองเป็นหก นะครับสาม สองเป็นหก สาม คูณสามเป็นเก้า สามคูณสองเป็นหก ทีนี้ เหลือสอง สองอยู่หลักสิบก่อนจะคูณเด็กๆเติมศูนย์หลักหน่วยหนึ่งตัวอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาสองคูณได้เลยสอง สองเป็นสี่ สอง สามเป็นหก สอง สองเป็นสี่ หลังจากนั้นเอาผลคูณสองจำนวนนี้บวกกันนะครับหกบวกศูนย์ได้หก เก้าบวกสี่เท่ากับสิบสามใส่สามทดหนึ่ง หกบวกหกเท่ากับสิบสองบวกตัวทดอีกหนึ่งเป็น สิบสามใส่สามทดหนึ่ง สี่ บวกตัวทดอีกหนึ่งเป็นห้า คำตอบข้อนี้ได้ ห้าพัน สามร้อย สามสิบหก นะครับนะครับขั้นแรกเด็กๆเอาหลักหน่วยคูณก่อนหลักหน่วยคูณก็คูณปกติต่อมาหลักสิบหลักสิบก่อนจะคูณ เติมศูนย์หลักหน่วยก่อนหนึ่งตัวแล้วค่อยคูณ เมื่อได้ผลคูณทั้งสองจำนวนแล้วเอามาบวกกันก็จะได้คำตอบ นะครับนี่คือใบงานที่สามนะครับ ต่อมามาดูใบงานที่สี่ ใบงานที่สี่ เป็นการคูณจำนวนสองหลัก กับจำนวนที่มากกว่าสี่หลัก นะครับทำคล้ายๆกับใบงานที่สามเลยนะครับดูตัวอย่างคุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูอีกหนึ่งข้อสำหรับใบงานที่สี่นะครับ ตัวอย่าง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบสอง คูณยี่สิบสาม เอาจำนวนมากเป็นตัวตั้งก็คือเอา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบสอง คูณเครื่องหมายคูณมีไว้ให้แล้วนะครับคูณกับยี่สิบสาม เหมือนเคยครับ สามหลักหน่วยคูณได้เลยสาม สองเป็นหก สามคูณสามเป็นเก้า สาม สองเป็นหก สาม หนึ่งเป็น สาม สาม หนึ่งเป็นสาม หลักหน่วยคูณแล้วต่อไปเอาสองที่อยู่หลักสิบคูณสองอยู่หลักสิบก่อนจะคูณเติมศูนย์หลักหน่วยหนึ่งตัว นะครับ ต่อมา ก็คูณได้เลยสอง สองเป็นสี่ สอง สามเป็นหก สอง สองเป็นสี่หลักต้องตรงกันนะครับสอง หนึ่งเป็นสอง สอง หนึ่งเป็น สอง แต่ละตัวจะต้องตรงหลักกันนะครับหลังจากนั้นเมื่อได้ผลคูณทั้งสองจำนวนแล้วนะครับเด็กๆเอามาบวกกัน หกบวกศูนย์ได้หก เก้าบวกสี่เท่ากับสิบสามใส่สามทดหนึ่ง นะครับหกบวกหกเท่ากับ สิบสอง สิบสองบวกตัวทดอีกหนึ่งเท่ากับสิบสามใส่สามทดหนึ่ง สามบวกสี่เท่ากับเจ็ดบวกตัวทดอีกหนึ่งก็ได้แปด สามบวกสองเท่ากับห้า สองไม่มีตัวบวกดึงลงมาเลย เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบที่ได้คือ สองแสนห้าหมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบหก นะครับ ก็ก็ตอบเป็นตัวเลขไทย สามสิบหก นะคุณครูยกตัวอย่างใบงานที่สี่ให้ดูแล้วหนึ่งข้อนะครับเด็กๆก็ทำข้อที่สองกับข้อข้อสามข้อสี่เองนะครับ ใบงานสาม สี่เด็กๆส่งอย่างช้าวันจันทร์นะครับ อ่ะมาดูใบงานสุดท้าย ใบงานสุดท้ายเป็นการคูณนะครับ สาม จะเป็นการคูณจำนวนสามหลักกับจำนวนสามหลักนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูกันนะครับ อ่ะใบงานที่ห้าเนี่ยมันมีทั้งหมด หกข้อนะครับเดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้ดู สองข้อนะครับและเด็กก็ทำเองนะครับส่วนที่เหลือมาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ สองร้อยห้าสิบสองคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ เอาสองร้อยห้าสิบสอง ตั้ง คูณด้วยหนึ่งร้อย ห้าสิบสอง นะครับอันดับแรกนะครับเด็กๆเอาหลักหน่วยคูณก่อนนะครับคือสอง สองอยู่หลักหน่วยเห็นไหมครับ นี่นะอ่ะ อ่ะสองอยู่หลักหน่วยสองคูณสองเป็นสี่ สอง ห้าเป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สอง สองเป็นสี่บวกตัวทดอีกหนึ่งเป็นห้า ต่อไป นะครับต่อไป เอาห้าคูณห้าอยู่หลักสิบก่อนจะคูณเด็กๆเติมศูนย์หนึ่งตัวตรงหลักหน่วย นะครับเพราะฉะนั้นผลคูณของห้า ห้าคูณสองจะต้องมาเติมในหลักสิบ ห้าคูณสองเท่ากับสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง ต่อไปห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้าบวกตัวทดอีกหนึ่งเป็นยี่สิบหก ใส่หกทดสอง ห้าคูณสองเป็นสิบบวกตัวทดอีกสองเป็น สิบสอง อ่าต่อมา ห้า สองกับห้าเอาไปคูณแล้วต่อไปเหลือหนึ่ง หนึ่งอยู่หลักร้อยหนึ่งอยู่หลักร้อยก่อนจะคูณเติมศูนย์สองตัวคือเติมศูนย์หลักสิบกับหลักหน่วย นะครับเพราะฉะนั้นผลคูณของศูนย์ ก็จะได้ตรงหลักร้อยนี่นะครับ อ่าเอาหนึ่งไปคูณได้เลยหนึ่งคูณสองได้สอง หนึ่งคูณห้าได้ห้า หนึ่งคูณสองได้สอง นะครับ ได้ผลคูณออกมาแล้วนะครับทั้งสามจำนวนหลังจากนั้นเอาทั้งสามจำนวนนี้บวกกันนะครับบวกกันสี่บวกศูนย์บวกศูนย์ได้เท่ากับสี่ นะครับ ศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์ได้เท่ากับศูนย์ ห้าบวกหก ได้เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกอีกสองเท่ากับสิบสามใส่สามทดหนึ่ง สองบวกห้าเท่ากับเจ็ดบวกตัวทดอีกหนึ่งเท่ากับแปด หนึ่งบวกสองเท่ากับ สาม นะครับข้อนี้ได้คำตอบแล้วครับ สามหมื่น แปดพัน สามร้อยสี่ มาดูตัวอย่างอีกหนึ่งข้อนะครับ ข้อที่สอง สี่ร้อยสามสิบคูณสองร้อยสี่สิบหกนะเด็กๆเอาจำนวนที่มากกว่าเป็นตัวตั้ง คือสี่ร้อยสามสิบ คูณกับ สองร้อยสี่สิบหก นะครับ เอาหกไปคูณก่อนหกอยู่หลักหน่วยเอาไปคูณก่อนนะครับหกคูณศูนย์ได้ศูนย์ หก สาม หกคูณสาม หก สาม สิบแปดใส่แปดทดหนึ่ง หกคูณสี่ หก สี่ ยี่สิบสี่บวกตัวทดอีกหนึ่งเป็นยี่สิบห้า ผลคูณหลักหน่วยออกมาแล้วนะครับต่อไป สี่อย่าลืมสี่อยู่หลักสิบ สี่อยู่หลักสิบนะครับก่อนจะคูณเติมศูนย์หลักหน่วยหนึ่งตัว นะครับอย่าลืมนะครับต่อมาสี่คูณศูนย์ได้ ศูนย์ สี่คูณศูนย์ได้ศูนย์ สี่คูณสาม สี่ สามสิบสองใส่สองทดหนึ่ง สี่คูณสี่ สี่ สี่ สิบหกบวกตัวทดอีกหนึ่งเป็นสิบเจ็ด นะครับตัวเลขผลคูณที่เราคูณนะครับเวลาเขียนจะต้องให้มันตรงหลักนะครับ ต่อมาสอง สองอยู่หลักร้อยก่อนจะคูณเด็กๆอย่าลืมเติมศูนย์หลักหน่วยแล้วก็หลักสิบนะครับหลังจะเติมศูนย์แล้วก็เอาสองไปคูณได้เลยสองคูณศูนย์ได้ศูนย์ สอง สามเป็นหก สอง สี่เป็นแปดนะครับ นำมาบวกกันทีนี้ได้ผลคูณสามจำนวนแล้วมาบวกกันศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์ได้เท่ากับศูนย์ แปดบวกศูนย์บวกศูนย์ได้เท่ากับแปด ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด สองบวกเจ็ดเท่ากับเก้า เก้าบวกหกเท่ากับสิบห้าใส่ห้าทดหนึ่ง หนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้าบวกอีกตัวทดหนึ่งเท่ากับเอ้ยบวกตัวทดอีกหนึ่งเท่ากับสิบเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ได้เท่ากับ หนึ่งแสนห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบ หนึ่งแสน ห้าพัน เจ็ดร้อย แปดสิบ เสร็จแล้วครับตัวอย่าง ใบงานนี้เหลืออีกข้อสาม สี่ ห้า หกเด็กๆทำเองนะครับ เมื่อสักครู่ครูอธิบายไปทั้งหมดสี่ใบงานด้วยกันคือใบงานที่สอง สาม สี่ และห้า นะครับใบงานที่สองให้เด็กทำส่งคุณครูวันนี้เลยส่วนใบงานที่สาม สี่ และห้าส่งอย่างช้าวันจันทร์นะครับ นะครับเด็กๆตั้งใจทำใบงานนะครับไม่เข้าใจไลน์มาสอบถามคุณครูนะครับเพราะว่า งานที่ทำในใบงาน คุณครูจะนำไปประเมิน ให้คะแนนเด็กๆและ เด็กๆคนไหนที่นะครับไม่ค่อยได้ส่งงานไม่ค่อยเข้าเรียนเลย กรุณาไปตามงานนะครับ ที่ตัวเองยังไม่ได้ส่งด้วยนะครับ และวิธีการตามงานของเด็กคือไปดูย้อนหลังนะครับดูย้อนหลังครูบอกแล้วดูได้สามวิธีด้วยกันหนึ่งไปดูในโน้ตไลน์กลุ่มสองดูใน Google Classroom และสามดูในช่อง YouTube ของคุณครูนะครับ สำหรับคนที่ไม่ค่อยส่งงานนะครับส่งงานมาให้คุณครูด้วยนะครับคุณครูจะได้นำงานที่เด็กๆส่งให้ไปประเมินเพื่อจะ ออกคะแนนให้เด็กๆนะครับ สำหรับวิชาคณิตศาสตร์ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ